ดวงชะตาลัคนาธนูในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร เรื่องงานในเดือนนี้จะมีความสำเร็จในเรื่องงาน จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอีกด้วยครับ จะได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานจากคู่ครองของลัคนาธนู หรือคนรอบตัว หรือใต้บริวารเป็นอย่างดี จะได้เดินทางไกล ไปติดต่อธุรกิจเกี่ยวกับหน้าที่การงาน จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นครับ ให้ระวังในเดือนนี้จะมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยกระทันหัน และบางท่านที่เพิ่งเสียญาติผู้ใหญ่ที่รักไป ก็หาโอกาสไปทำบุญให้ท่านด้วยนะครับ ในเดือนนี้ยังมีเจ้ากรรมนายเวรติดตามลัคนาธนูแล้ว อยากให้เร่งการทำบุญเพื่อจะได้ไม่ให้เจ้ากรรมนายเวรมาขัด หรือบางท่านเคยไปยุ่งเกี่ยวกับการทำแท้ง ก็ทำบุญให้เด็กด้วยนะครับ ก่อนจะเดินทางไปติดต่อธุรกิจ หรือการค้าใดๆ อย่าลืมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก่อนเดินทางด้วยนะครับ เรื่องการเงินในเดือนนี้ การเงินของลัคนาธนูจะมีเรื่องให้ติดขัด การเงินหมุนเวียนไม่ดีนัก ควบคุมการใช้จ่ายเงินให้ดี ไม่งั้นจะทำให้การเงินมีปัญหาได้ครับ รวมถึงบางท่านติดสินบน บนบานแล้วยังไม่ได้แก้ไข ต้องรีบไปแก้ไขก่อนครับ ไม่งั้นจะทำให้ติดขัดกว่าเดิม และในเดือนนี้ยังได้รับการช่วยเหลือจากคนไกล หรือคนข่าวท้วมมาแนะนำ ยื่นมือเข้ามาช่วยให้การเงินของลัคนาธนูดีขึ้นด้วยครับ อยากแนะนำให้ลัคนาธนูเร่งการทำบุญ ปล่อยปลาหน้าเขียง อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกรูปแบบด้วยครับ การเงินจะได้ดีขึ้นด้วย เรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้ จะมีความทุกข์และสุขไปพร้อมๆกัน ต้องผ่านเรื่องราวปัญหาอุปสรรค หรือเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน ควรพูดคุยให้มากขึ้น สื่อสารให้เยอะ จะทำให้ผ่านปัญหาความรักไปได้ เมื่อความรักดีขึ้น การเงินของลัคนาธนูก็จะสำเร็จตามไปด้วยครับ สำหรับคนโสดในเดือนนี้ จะมีเจอคนที่ถูกใจ มีอายุเยอะกว่า แต่ก็ต้องระวังด้วย อาจจะเข้ามาทั้งดีและไม่ดี อาจจะทำให้เราตัดสินใจพลาด ทำให้เสียคนที่ดีออกไปก็ได้ครับ แนะนำให้ทำบุญ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร จะช่วยในเรื่องความรักนี้ด้วยครับ เรื่องสุขภาพในเดือนนี้ ให้ระวังเกี่ยวกับการปวดเมื่อยตามเส้นเอ็น ตามข้อต่างๆ ปวดหัวไมเกรน อย่านอนดึก พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่งั้นจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจได้ ในเดือนนี้จะมีเรื่องให้เสียเงินเสียทองเป็นค่ายา ค่ารักษาพยาบาลอีกด้วยครับ ไพ่ต้องการเตือนอะไรบ้าง ให้ระวังอาการเจ็บป่วย และโรคประจำตัว ควรกินยาให้ตรงเวลา ในเดือนนี้จะมีความกลุ้มใจ ทุกข์ใจ กังวลใจ เกี่ยวกับเรื่องที่เรื่องทาง เรื่องที่อยู่ กังวลใจกับผู้ชาย รุ่นคราวเดียวกัน หรืออายุน้อยกว่าก็ได้ อาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร ทำให้เข้าใจผิดกันก็ได้ครับ อยากแนะนำให้ลัคนาธนู เร่งการทำบุญ เร่งการสวดมนต์ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกรูปแบบ แล้วหลังจากนี้ชีวิตลัคนาธนูจะดีขึ้น จะเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ขอบารมีพ่อปู่พระประแดง อวยพรให้ลัคนาธนูทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค ให้โชคดีมีชัย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับ